ถึงแม้เมืองชลบุรีจะมีหาดทรายงดงามเคียงคู่ท้องฟ้าสีคราม เช่นเดียวกับบรรยากาศของเมืองทะเลหลายๆแห่ง ทว่าการลงเล่นให้กับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ทีมฟุตบอลที่สร้างให้ภานุพงศ์ พลซาเติบโตบนโลกของฟุตบอล ทำให้การหวนคืนสู่ท้องทะเลชลบุรีเป็นการเดินทางที่มีความหมายอย่างมากมายสำหรับตัวเขา
ผมว่าทุกที่มันมี มันมีที่สวยที่ที่โดดเด่นในแต่ละที่มันมี ความสวยของมันอยู่แล้ว ผมก็เคยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณอายุ สิบสี่ ครับ ตั้งแต่ตอนเรียนเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม วันเวลาที่มันต้องพัฒนา ไปเรื่อยๆ มันเป็นความภูมิใจมากกว่าครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย อยู่ที่อาสัมที่ศรีราชา มันก็ มันมองมันมองเห็นตลอดอะว่าสโมสร ชลบุรีเนี่ยมันมันมันเป็น ความตั้งใจของเราอยู่แล้วที่ที่ที่เราจะก้าวขึ้นมาเพื่อเพื่อมาเพื่อมาเล่นในสโมสรแห่งนี้อะไรเงี้ย
คงไม่ใช่เรื่องง่ายใดนักที่นักฟุตบอลเยาวชนทัพฉลามชลสักคนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี แม้ว่าภานุพงศ์ พลซาจะสามารถพิสูจน์ชื่อของตนเองบนเวทีไทยลีกตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากแต่การต่อสู้ภายใต้ปรัชญาฟ้าน้ำเงินของทัพฉลามชล ย่อมเต็มไปด้วยความกดดันตลอดจนความรับผิดชอบที่สูงขึ้น เมื่อตัวเขา ไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งของสโมสรแห่งนี้อีกต่อไป
ไม่ไม่ง่ายครับ เพราะว่าเราก็ เราก็ต่อสู้มาเยอะฝ่าฟันมาเยอะอะไรเงี้ยมันมัน มันไม่ง่ายอยู่แล้วที่จะมามาขึ้นมาชุดใหญ่ชลบุรีนี่ ถ้าในรุ่นจริงๆก็เหลือเหลือผมคนเดียว จริงๆมันเปลี่ยนแปลงไหมมันอาจจะด้วยบรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวผู้เล่นมากกว่า ก็มีน้องๆขึ้นมาจาก อะคาเดมี่มากขึ้น เราก็ต้องโอเคเราต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็น ผู้นำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แน่นอนมันต้องมีแรงกดดัน มันต้องมีคนคาดหวังมากขึ้น เพราะว่าเราก็ ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เด็กแล้วอะไรเงี้ยมันมัน มันก็ทำให้เป็นแรงผลักดันของเราด้วยว่าเราต้องพัฒนาต่อไปไม่ใช่หยุดอยู่ที่อะไรเงี้ย
อาการบาดเจ็บที่รุนแรงตลอดจนผลงานที่ไม่เป็นไปตามที่วาดหวังเอาไว้ เมื่อทัพฉลามชลต้องร่วงหล่นอยู่ในพื้นที่ตกชั้น คล้ายดั่งมรสุมที่พัดพาอุปสรรคมาทดสอบจิตใจของภานุพงศ์ พลซาในฤดูกาลที่ผ่านมา แน่นอนว่าการเป็นส่วนหนึ่งในผู้เล่นที่ทำประตูพาสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะทัพช้างศึกยุทธหัตถีในนัดชี้ชะตา ได้ช่วยให้ตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมทุกคน สามารถก้าวพ้นโชคชะตาร้ายๆได้ในที่สุด
จริงๆผมก็ น่าจะ <laughs> แย่ที่สุดแล้วมั้งครับถ้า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 เกี่ยวกับฟุตบอลจริงๆเพราะว่า อืมก็ นักฟุตบอลมันไม่ไม่มันไม่มีใครอยาก ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันมันก็ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็ต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองต่อไปอะไรเงี้ย จริงๆท้อไหมมันก็มีบ้างแต่ว่ามันมันไม่ได้ทำให้เราแบบโอ้โหหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ว่ามันทำให้เรายิ่งมีแรงผลักดันมากขึ้นมากกว่าเพราะว่า ถ้าสมมุติเราท้อแล้วเรา เสียมัวแต่เสียใจมันไม่ทำอะไรมันก็ กลับมาลำบากมันมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้อง มีแรงผลักดันตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้กลับมาเล่นได้ให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรีบเลยนะครับทางฝั่งชลบุรีครับ เคลิสครับจะทุ่มเอง ทุ่มแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบ เก้าสิบ นาทีครับเกมที่ชลบุรีสเตเดียมครับชลบุรีเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองครับ
ผมว่ามันอาจจะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าผมจะไป เจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ก็ก็ ไม่รู้ว่าจะไปชี้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นรวมๆด้วยที่มันผลงานไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็คาดหวังไว้
วรชิตต้องไหลคืนแล้วยิงลูกนี้
ไว้ไว้ไว้สูงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย
อ้าวบอลชนเสา โอ้โห ชนเสาแล้วมาดามองข้างในเปิดมาแล้วได้เป้า
เล่นทุกนัดมันก็มีความกดดันมากอยู่แล้ว
วรชิต
รูปแบบวิธีการในการแข่งในการซ้อมมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเลยเพราะว่ามันต้องเอื้อในการแข่งขันทุก ทุกสามวันอย่างเงี้ยมันมันมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมเลย
เกมนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลครับระหว่างชลบุรี เอฟ ซี พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับก็เป็นเกมสำคัญครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับเป็นสองทีมที่อยู่ในโซนครึ่งล่างของตารางนะครับ สวัสดิ์นะครับ
ผมว่ามันสำคัญทุกเกมแต่ว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นการแบบแย่งชิงกันอะไรอะไรบางอย่างหรือว่าสถานการณ์ของทีมมันอาจจะมีอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย
บอลที่สับเสาไหลให้ลูกนี้ออกโซนแล้วหลุดเลยครับยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห โดนตั้งแต่ห้านาทีแรกเลยครับ
ในวันที่เจอสุพรรณบุรีก่อนลงก็เราก็มีโอเควางระบบอย่างนี้แท็กติกอย่างนี้แต่ว่า
แล้วนิติพรหวานชื่นนะครับ ลงนัดแรกกับสุพรรณแล้วทำประตูแรกของตัวเองได้ในเกมนี้ครับนาทีที่ห้าของการแข่งขัน
พอเริ่มเกมเราเราเราโดนก่อนมันก็ทำให้เราแบบเออดาวลงหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อสภาพจิตใจขนาดนั้นเพราะว่า
หยอดไปลูกนี้ได้โขกลูกโอตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรนาโตเคลิสครับนาทีที่สิบครับโอ้เกมที่ชลบุรีสเตเดียมมันแน่นอนครับ
คือเราก็ซ้อมมาด้วยระบบ วิธีการยังไงในในการจะเอาชนะเขาอะไรอย่างเงี้ย
สองต่อ ได้บุกมาครับ
พอกลับมาได้มันก็โอเคครับ
แล้วได้ลุ้นยิงลูกนี้ออกเข้าไปเลยครับโอ้โหครับภานุพงศ์พลซาครับ
มันก็รู้สึกโล่ง เวลาทำประตูได้มันก็รู้สึกโอเค
ครึ่งแรกเงียบกริบเลยนะครับครึ่งหลังยิงลูกที่สามครับ
ก็ดีใจครับที่ที่ทำประตูได้แต่ว่าจริงๆทุกๆในทุกๆเกมอะถ้าถ้าถ้าทีมชนะผมผม
ชลบุรีนำสุพรรณบุรี เอฟ ซีสามหนึ่งครับ
happy แล้ว ถือว่าถึงจะไม่ได้ทำประตูหรือว่าไม่ได้ assist อะไรเงี้ย ผมไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้ทีมชนะมากกว่า
โชคชะตาที่ไม่แน่นอนของชีวิตยังคงซัดสาดเข้ามาอย่างท้าทาย ดุจคลื่นลมของท้องทะเลในแต่ละวัน ไม่ต่างไปจากอุปสรรคบนผืนหญ้าที่ภานุพงศ์พลซาและเพื่อนร่วมทัพฉลามชลทุกคนร่วมกันฟันฝ่า เชื่อได้ว่าทุกๆบทเรียนในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา จะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเขา เติบโตเพื่อนำพาสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ประสบความสำเร็จในสักวัน
โอ้เยอะเลยถ้าเรื่องการทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับใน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 ลีกฟุตบอลปีนี้มันมันโอ้โห มันสอนเราหลายหลายอย่างเลยแบบ ไม่ประมาททีมนู้นทีมนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกทีมในไทยลีกมันมันมันไม่มีทีมทีมไหนที่เราจะโอ้โหเคี้ยวง่ายๆชนะได้ง่ายๆมันไม่มีแล้วมันมันไม่แน่นอนมันมันฟุตบอลมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วมันไม่มีความแน่นอนเลยเพราะว่าทั้งเรื่องการบาดเจ็บของเราด้วยเรื่องโควิดด้วยแล้วทีนี้ทีมต้องมามามาหนีโซนแดงอีกอะไรเงี้ยมัน โห มันหนักอยู่เหมือนกันนะถ้าปีที่ผ่านมา
อีกแล้ว เอาครับชานนท์ชานนท์ทำยิง
ทุกอย่างมันมันมันเกิดขึ้นนี่ผมว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมันมันมันดีเสมอว่ามันอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้
หนีมาลูกนี้หลุดแล้วก็โอ้ โหจังหวะสุดท้าย
ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
พงครับแต่งบอลแรงเกินไปก็เลยตามไปยิงไม่ได้นะครับ
กับสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจออะไรเงี้ยมันมัน มันสอนเราทุกอย่าง
คอร์เนอร์ของชลบุรีครับเปิดมาเดี๋ยวครับโดนเตะสกัดก่อน
เรา เรามาอยู่ที่นี่เราก็อยากจะ
ไม่พ้น
สร้างประวัติศาสตร์
ดาบสองยิงสวนเลยครับแต่ว่าไปเข้ามือสลานนท์ครับจังหวะยิงไกลของภานุพงศ์พลซา
ให้ชลบุรีเหมือนกันให้รุ่นน้องได้ได้ได้เห็นเหมือนกันว่าว่าเราก็ โอเคมีมีผลงานมีถ้วยแชมป์หรือว่า มีทีมที่ดีในในในยุคของเราอะไรเงี้ย ก็จริงๆดีใจมากที่ที่ได้ก้าวขึ้นมาเล่นชลบุรีอะไรเงี้ยมันมัน เป็นความภูมิใจของเรามันเป็นก้าวที่สำคัญของเราที่ที่ได้มาเป็นนักฟุตบอลชลบุรี ก็ผมผมก็คิดว่า ฤดูกาลต่อไปหรือว่า หลังจากนี้ไปมันมันอาจจะเป็นปีที่ดีของชลบุรีก็ได้ใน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 ลีกเงี้ยมันอาจจะเป็นเราอาจจะมีแชมป์ก็ได้ก็มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วในปีหน้า แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดช่วยทีมให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
สีสันบนท้องฟ้าและท้องทะเลเมืองชลบุรี อาจมีวันที่เปลี่ยนแปลง หากแต่การต่อสู้อย่างอดทนจนเติบโตเป็นผู้เล่นทัพฉลามชล ของภานุพงศ์ พลซา เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จตลอดจนความภาคภูมิใจของตัวเขา ที่มีต่อสโมสรชลบุรี เอฟ ซี โดยไม่เคยเปลี่ยนไปแต่อย่างใด